ไงคะนี่ตามข้อมันเหน็บมีหมดทุกข้อเลย เห็นไหมคะเนี่ย นี่ เห็นไหมนี่ นี่ มันดีอย่างเนี่ยแหละค่ะ เขาถึงเรียกมันเหน็บเนี่ยเห็นไหมคะตามข้อมันนี่ จะมีเกิดขึ้นทุกข้อเลย ยิ่งมันข้อเยอะข้อยาวเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนี่ นี่นี่พาไปดูนี่นี่เห็นไหมคะนี่ เห็นไหมเนี่ยตามข้อมันกำลังจะเกิดลูกเห็นไหมเกิดหัวหมดเลยเนี่ยค่ะเห็นไหมดูดิ ดูดิ ดูดิเนี่ยแหละข้อดีของมันเหน็บ เห็นไหมคะ คือชอบตรงที่ว่าเราเก็บมันอะ โดยที่ไม่ต้องเปื้อนขี้ดินไงฮะ นะ ไม่ต้องขุด เก็บได้กลางอากาศอย่างนี้เลยค่ะ แต่ต้องมีให้มันที่ให้มันเลื้อยนะนี่ นี่แหวกแหวกพาไปดูนี่ นี่เห็นไหมคะนี่นี่เห็นไหมอย่างดก ปลูกติดไว้เถอะค่ะชาวสวนชาวเกษตร หรือว่าใครที่ทำเกษตรนะคะมันเหน็บ แล้วจะบอกว่าไปหามาลองชิมกันดูนะคะนี่นี่นี่เห็นไหม มีแทบทุกเนี่ยฮะนี่นี่ ไปหามาติดบ้านไว้เถอะค่ะจะได้รู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน ตอนแรกเราก็ไม่รู้จักหรอกนะเพิ่งมาทำเกษตรเพิ่งมารู้ เขาขายที่ตลาดก็เลยลองซื้อมากินดู อร่อยอร่อยจนต้องปลูกไว้กินเองนะคะดูเนี่ยเถามันนู่นทั้งหมดเลย รอบนี้คงจะได้เยอะนะ เนี่ยชุดเนี้ยนะเป็นชุดที่ไม่ได้ปลูกไม่ใช่ว่าไม่ได้ปลูกเนาะ ปลูกทิ้งไว้ตั้งแต่ปีก่อนนู้น เนาะก็เก็บเฉพาะ เถาเฉพาะอะไรกินมันไม่ได้ขุดในหัวในดินอะ ไม่ได้ขุดหัวในดินเอามากิน มันก็งอกขึ้นมาใหม่เนี่ยค่ะคราวนี้ดกยิ่งกว่าเดิมอีก ปีนี้จะได้เยอะกว่าทุกๆปีโดยที่ไม่ได้ปลูกซ้ำนะคะ แค่เหลือหัวมันทิ้งไว้ในดินมันก็งอกขึ้นมาเองเดี๋ยวดู นี่นี่พามาดูนี่นี่นี่เห็นไหม เนี่ยนะคะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ตามข้อมันอ้ายหลุดเลยคุณพระช่วย เนี่ย แล้วถ้าเกิดอยากจะปลูกนะไม่ต้องเอาหัวมันไม่ต้องเอาใหญ่ๆอย่างนี้นะไปปลูกนะเอาหัวเล็กๆเล็กๆเท่าหัวนิ้วก้อยเนี่ยค่ะ ไปปลูกทิ้งๆๆไว้เลย ได้กินอย่างนี้ทุกปีดูความดกของมัน นี่ซูมให้ดู เห็นไหมแล้วมันก็จะลอยฟ้าอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ เก็บง่ายไม่เปื้อนด้วย แต่ควรทำค้างให้มัน ยิ่งมันเลื้อยไปไกลแค่ไหนมันมีเถาไปแบบได้ไกลแค่ไหนมันก็จะยิ่งออกผลผลิตได้มากเท่านั้นแหละ มันเหน็บนะคะฝากไว้ หรือว่าบ้านอื่นเขาจะเรียก อะไรไม่รู้นะแต่ที่เนี่ยเขาเรียกมันเหน็บ